เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมจะเอาเวลามาเป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนหมู่บ้านพระมหาชนกนะครับท่านก็ได้ เสียเวลานะครับพิธีเปิดวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ ก็นะครับวันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับหลักสำคัญในการขับเคลื่อนหมู่บ้านพระมหาชนกนะครับเพื่อให้สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปเป็นความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาสนาซึ่งเป็น สถาบันสำคัญของชาตินะครับ จากการ จากทั้งสิ้นสามสิบสี่หมู่บ้านนะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เข้าประกำในครั้งนี้ก็คือกมนะครับอย่างที่ผมทำเรียนนะครับวิทยากรจากมูลนิธิสถาบันพระมหาชนกนะครับและก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก คุณพงศ์ครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองได้กล่าวเปิดโครงการขับเคลื่อนหมู่บ้านพระมหาชนกเพื่อยกระดับ
กรรมการมูลนิธิสถาบันพระมหาชนกท่านอำเภอปลวกแดง ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคู ในวันนี้เนี่ย แต่คำกล่าวท่านเมื่อวานผมมารอบหนึ่งแล้วคำกล่าวท่านในอำเภอปลวกแดงวันนี้เราของเราเนี่ย ที่มีประสบการณ์สูงอย่างท่าน รองผู้ว่าวราวุฒิปิ่นเงินท่านเคยดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอในพื้นที่จังหวัดค่ายเมืองอำเภอเมืองอำเภอแกลงปลวกแดงยังเป็นส่วนหนึ่งตอนหลังยกฐานะเป็นกิ่ง สี่สิบปีที่แล้วบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่อ่ะพูดนี้เดี๋ยวจะกูเราเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนคือต้นป่ามันเยอะ ต้นไม้มันค่าประดู่ปลวกแดงเขาจะบอกจะเป็นแหล่งหนึ่ง แหล่งที่ทำเกษตรแบบโบราณต้องปลูกมันสำปะหลังอ้อยต้องปลูกไม่มีน้ำเนี่ยจบทุกอย่าง ก็เลยทำการเกษตร แต่ทางเราได้ยินแดงสิงป่าซุงไหมอยู่ปลวกแดงสมัยก่อนมีเรียกคนเรียกรถสิบล้อเรียกค้าไข่อะไรต่างๆตอนนั้นบ้านเมือง ท่านก็มาเล็งเห็นว่าทำไงพี่น้องประชาชนคนระยองอยู่ดีกินดีขึ้นท่านก็เลยริเริ่มกำหนดคืออ่างมาที่อำเภอวังจันทร์ ผมอยู่เป็นผู้ว่าปีที่สามท่านก็มาทุกปีนะครับผมก็ไปอยู่ด้วยที่อำเภอวังจันทร์ ตามเสด็จท่านท่านก็เล่าฟังว่า ท่านตรัสให้ฟังว่า ท่านมาเนี่ยมาเกษตรพ่อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบมีเยอะๆไม่ได้เพราะหนึ่งการลงทุนก็ต้องใกล้ท่าเรือของเรามีสองคือหนึ่งท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังเฟสสามเกษตรอีกสองปีข้างหน้า
ร่วม
พี่ค่ะขอโทษนะคะ
เป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการประจำปี
แถวหน้าแถว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของอำเภอปลวกแดงในวันนี้นะครับ
กล้องนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสอง อีกรูปครับ
ห้าหนึ่งสองสามนะคะ
เทศถึงระยองนะแต่เรื่องที่สองร้องเทศถึงกรุงเทพเลยนะ ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามเอ๊ะ ดูไว้ครับดูท่านนะครับ